สวัสดีค่ะ เปิดแล้ว BLACKPINK Island สำหรับบลิ้งทั่วโลก พื้นที่ที่จะทำให้แฟนๆ ได้ใกล้ชิดสาวๆ BLACKPINK ได้มากขึ้น ตามรายงานจาก YG Entertainment ได้เผยว่า BLACKPINK ได้เปิดเกาะของตัวเอง In Your Area ที่ Animal Forest บนเกาะ BLACKPINK House ซึ่งเปรียบเสมือนพื้นที่จำลองให้แฟนๆ ได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศ สถานที่ทำงานสาวๆ รวมถึงห้องบันทึกเสียงและห้องซ้อมเต้นในอาคารใหม่ของ วาย จี ที่ถูกสร้างไว้อย่างสมจริง งานนี้จัดทำขึ้นเพื่อฉลองครบรอบ ห้า ปี การเดบิวต์ของ BLACKPINK โดยเฉพาะ วาย จี กล่าวว่ามันสะท้อนเจตจำนงของสมาชิก BLACKPINK ที่จะทำลายขอบเขตเรื่องของเวลาและพื้นที่ อีกทั้งยังขยายจุดเชื่อมโยงให้กับแฟนๆทั่วโลกได้เข้าถึงมากขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้เข้าร่วมแพลตฟอร์มชุมชนอย่าง Weverse แล้ว และนี่ค่ะก็เป็นภาพน่ารักน่ารักบางส่วนใน BLACKPINK Island ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชม ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ